สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้เราพบกันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ การเรียงลำดับจำนวนค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียงลำดับจำนวนนั้น เดี๋ยวเรามาทบทวน ตัวเลข 1 ถึง 20 กันค่ะ เรามาทบทวนพร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ 1 2 3 4 4แล้วอะไรคะเด็กๆ 5 เก่งมากค่ะเด็กๆ 5 แล้วอะไรคะ 6 7 8 9 แล้วก็อะไรนะคะ 10 10 จะเป็นเลข 2 ตัว มี 1 และ 0 ต่อไปค่ะ 10 แล้วอะไรเอ่ย 11 มี 1 และ 1 12 มี 1 และ 2 13 มี 1 และ 3 14 มี 1 และ 4 15 มี 1 และ 5 16 มี 1 และ 6 17 มี 1 และ 7 18 มี 1 และ 8 19 มี 1 และ 9 20 มี 2 และ 0 เก่งมากค่ะเด็กๆ ค่ะ หลังจากเราเรียงลำดับแล้วนะคะ เด็กๆรู้จำนวน 1 ถึง 20 แล้วต่อไป เราลองมาเรียงลำดับกันเลยค่ะ คุณครูกำหนดให้มีเลข 7 เลข 4 เลข 9 เลข 1 และก็เลข 5 ค่ะมาดูกันเลยค่ะ ว่าเราตั้งแต่จำนวนเลข 1 ถึง 10 ดูสิว่าตัวไหนมาก่อนนะ 1มีไหมเอ่ย 1มีค่ะ เติมเลข1ไปเลยค่ะเด็กๆ ต่อไป เลข2มีไหมคะ เลข2ไม่มีค่ะ ต่อไปดูเลข3ค่ะ เลข3ก็ไม่มีเช่นกันค่ะเด็กๆ ต่อไปเลข4มีไหมเอ่ย ค่ะ เลข4มีเด็กๆเติมเลข4ลงไปเลยค่ะ ต่อไปเลข5มีไหมคะเด็กๆ เลข5มีเด็กๆเติมเลข5ลงไปเลยนะคะ ต่อจากเลข5แล้วเลขอะไรคะ เลข6มีไหมเอ่ย เลข6ไม่มีค่ะ ต่อไปเลข7มีไหมคะ เลข7มีเด็กๆเติมลงไปเลยนะคะ ต่อไปเลข8มีไหมเอ่ย ไม่มี ต่อไปเลข9มีไหมคะเด็กๆ เลข9มีเด็กๆเติมเลข9ลงไปเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆเรียงจำนวนแล้ว ก็จะได้จำนวนที่น้อยไปหาจำนวนมากนะคะ เด็กๆทบทวนกับผู้ปกครองที่บ้าน ฝึกเรียงลำดับกับผู้ปกครองที่บ้านนะคะ วันนี้ครูอ้อมมีเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ